สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ ตอนนี้เนาะคะต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่ยังรอคอยและก็ติดตามบ่ว่าสิลงค่ำลงมืดลงดึก สายค่ำสายดึกเนาะ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ค่ะคลิปนี้ล็อคกิ๊กก็สิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งแปดเซียนเนาะมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามรับชมและก็รับฟังกันอย่างต่อเนื่องต่องวดยาวๆกับอีกคลิปที่สองสำหรับสรุป รวมเซียนเนาะค่ะ อีกหนึ่งคลิป เพราะว่าจะเป็นของเลขล็อกอุดรอเพชรเนาะของเพิ่นก็เข้าไป ทั้งสองเซียนเนาะหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด เลขล็อกอุดรอเพชร เจตาพารวย บอพาโชค เจปากแดงชอชัยชาญ อ่าเลขล็อกเทียนทะเล แล้วก็ล็อกน้องบัวนะคะ เลขล็อกน้องบัว กับตัวเลขแนวทางของทั้งแปดเซียนเนาะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่รอคอยติดตามของเซียนเซียนเพราะว่าจะเป็นเซียนใดห้ามพลาดในคลิปนี้เนาะ เพราะว่าคลิปนี้รวมเซียนรวมยาว ล็อกกิ๊กอาจจะบ่ได้แยกให้เนาะค่ะ เพราะว่า บ่มีเวลาลงเลยค่ะ ช่วงนี้ งานด่วนงานเข้างานงานประจำกะกำลังเข้าเนาะค่ะ ค่าเลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะอ่ะโค้งสุดท้ายนี้ ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆไปกับทั้งแปดเซียนเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสรุปเลขเด่น ของลาวพัฒนาของแปดเซียนนะคะกับเลขเด่นรวมเซียนของชุดนี้ก็จะมีเลขเด่นเด่นที่สี่เนาะค่ะรองที่แปด จับคู่ชนก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองเนาะค่ะ เอาบ่หลายหางเอาแค่แบบชนกันจริงๆเนาะมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้จับตามองจับตาจ้องไว้เป็นแนวทาง สรุปเลขเด่นรวมเซียน ในคลิปนี้เนาะค่ะอ้างอิงมาจากทุกเซียนเนาะ เลขบ่เข้าบ่ปังกะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเด้อค่ะถ้ามันหลุดไป ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของ เลขล็อกอุดรก่อนเนาะ ล็อกอุดรเข้าไปค่ะที่ วิ่งรูดหนึ่ง ติดเบิ้ลเนาะของเพิ่นก็สิมานสิเฮงเนี่ยสำหรับเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเข้าไป แบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะทั้งบนทั้งล่างละช่วงนี้นะเพราะว่าเป็นเลข เลขเบิ้ล เบิ้ลเจ็ดเจ็ดบนแบบบ่ต้องกลับ ของไผมีของผู้ใดติดเบิ้ลแล้วก็หนึ่งหนึ่งแบบบ่ต้องกลับนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อกอุดรปังสุดๆเนาะถือว่ามัน เฮงไปกับแนวทางที่เพิ่นให้มากับขอบพระคุณหลายๆนะคะ ไปต่อแนวทางต่องวด ของวันจันทร์เนาะ อาจจะยาวแน่ค่อยๆเบิ่งไปเด้อค่ะ ลงให้ครบทุกเซียนละทุกคลิป ในคลิปนี้บ่แม่นทุกคลิปทุกเซียนในคลิปนี้นะคะ ลงให้ ค่อยๆดูอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อค่ะ มักเซียนใด จัดเซียนนั้นสำหรับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีหกกับสองเด่นที่หกกับสอง สองตัว หกหางมีหกสี่หกสามหกสองสองสี่สองสามสองศูนย์ เน้นที่เอ่อสี่หางเนาะค่ะสำหรับสองตัวมีหกสี่หกสอง สองเอ่อสองสี่แล้วก็สองศูนย์ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขเบิ้ลหกหกกับสองสองสามตัวสี่หางหกสองสี่หกสองสาม หกสองศูนย์แล้วก็หกหกสอง เน้นเจาะของเพิ่นเนาะค่ะสามหางมีอยู่ สองหาง สำหรับสามตัว สามสองสี่แล้วก็หกหกสองค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เลขสามตัวของเลขล็อกอุดรค่ะ ไปต่อของอเพชร อเพชรกับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเข้าไปที่สายวิ่งรูดเจ็ดเนาะแล้วก็ไปติดเลขเบิ้ลเขาเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับแนวทางของอเพชร ถือว่าเดินดี เดินดีเนาะเบิ่งงวดที่แล้วของเพิ่นเขาก็ หลุดไปแต่ว่าของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะนี่ ก็ถือว่าเดินดีอยู่ หนึ่งงวดตัวนี้ แต่บ่เลื่อน ไปดูเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี สิ หวานยาว ของอเพชรนะคะลาวพัฒนาวิ่งรูดมาให้มามีสี่กับเก้าเด่นที่สี่กับเก้า สองตัวหกหางมีสี่เก้า สองตัวหกหางมี สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เน้นที่สี่หางมีสอง อ่าสำหรับสองตัวนะคะมีสี่เก้าสี่เจ็ด เก้าสองแล้วก็เก้าหนึ่ง เบิ้ลสี่สี่กับเก้าเก้าค่ะ สามตัวสี่หางมีสี่เก้าสองสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์แล้วก็สี่สี่เก้าเน้นที่สองหางค่ะสำหรับสามตัวมีสี่เก้าศูนย์กับสี่สี่เก้า กับแนวทางของอเพชรแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อของเจตาค่ะ เจตาพารวยหลุดไปนะคะ งวดนี้หลุดไป กับแนวทางลาวพัฒนาทิพย์ ของเพิ่นนี่ถือว่าเดินดีเนาะสายวิ่งสายรูด งวดนี้หลุดไป หลุดไปแค่หนึ่งงวด ไปต่อกับแนวทางใหม่ค่ะ กับลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีแปดกับหนึ่ง เด่นที่แปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางแปดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสองค่ะ เน้นที่สองหางมีแปดหนึ่งกับหนึ่งสองตัวเน้นตัวเจาะนะคะเบิ้ลแปดแปดกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสองแล้วก็แปดแปดหนึ่ง เน้นที่แปดแปดหนึ่งค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเจตาพารวย แอป ของบอพาโชคอ่าบอพาโชคเพิ่งจะลดไปเนาะกับแนวทาง ของวันศุกร์ที่ผ่านมา ไปต่อตามต่อต่องวดของบอพาโชค ไผรักเดียวใจเดียวรอคอยติดตาม แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของบ่อพาโชค วิ่งลูดมีห้ากับสี่ เด่นที่ห้ากับสี่ สองตัวหกหางมีห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เน้นที่สามหางสำหรับสองตัวมีห้าหนึ่ง สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะงวดนี้เพิ่นให้เลขสามตัวมาพร้อมเนาะมี ห้าห้าหนึ่ง หกห้าสอง เจ็ดห้าศูนย์ค่ะสำหรับสามตัวสามหาง เน้นที่สองหางก็คือห้าห้าหนึ่งกับหกห้าสองตัวเน้นตัวเจาะของ บอพาโชค ไปต่อตามต่อกับแนวทางลาวพัฒนาของบอพาโชคขอให้ปังขอให้มานขอให้เฮงนะคะ อ่ะเจปากแดงหลุดไปคือกันค่ะ หลุดไป ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆงวดที่แล้วเพิ่นเขาทั้ง อ่าสายวิ่งวิ่งรูดทั้งสองตัวเนาะสองตัวกอดคอกันมา ไปต่องวดปลอซาค่ะสำหรับเจ๊ปากแดงลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีสี่กับแปด เด่นที่สี่กับแปด สองตัวหกหางมีสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เน้นที่สอ่าสามหางสำหรับสองตัวมีสี่แปดสี่หก แล้วก็แปดสองค่ะ เบิ้ลสี่สี่กับแปดแปด สามตัวสี่หางมีสี่แปดหนึ่งสี่แปดสอง แปดศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดแปดสี่ค่ะ เน้นที่สองหางนี้เนาะ สี่แปดสองกับสี่สี่แปด เลขสามตัว แคปหน้าจอ ไปต่อของชอเชษชัยเอ่อชอชัยชาญ ของชอชัยชาญเนาะวันศุกร์หลุดไปค่ะ ไอสองสองออกหนึ่งหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเลขเบิ้ล งวดที่แล้วเข้าไปที่เก้างวดนี้หลุดไม่ผ่านเนาะ บ่ผ่านเท่ากับไปต่อเหมือนเดิมค่ะกับแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเซียนพร้อมนะคะสำหรับชอ ชัยชาญลาวพัฒนาวิ่งรูดมีสี่กับสาม สองตัวหกหางมีสี่สามสี่สองสี่หนึ่ง สามห้าสามหนึ่งสามสองเน้นที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสี่สาม สี่หนึ่ง สามห้าแล้วก็สามสองค่ะ ตัวนี้ตัวเจาะเบิ้ลสี่สี่กับสามสาม สามตัวสี่หางมีสี่สามสี่สี่สามห้าสี่สามสองแล้วก็สี่สี่สามเน้นที่สองหางสำหรับสามตัวมีสี่สามห้ากับสี่สี่สามค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อกับล็อกเทียนทะเลอ่ะล็อกเทียนทะเลวันศุกร์ที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะ แต่วันพุธที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าไปที่สามตัวโต๊ดแล้วก็ วิ่งรูดทั้งสองตัวเนาะทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะคะต้องขออภัยกับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆ อันลาวพัฒนาต่องวดของเพิ่นเนาะค่ะ ของล็อกเทียนทะเลลาวพัฒนาต่องวดเพิ่นให้มาวิ่งวิ่งรูดสี่กับเก้า เด่นที่สี่กับเก้าสองตัวหกหางมีสี่เก้าสี่เจ็ดสี่หก เก้าห้าเก้าหกเก้าสามเน้นที่สี่หางสำหรับสองตัวมีสี่เก้าสี่หก เก้าห้าแล้วก็เก้าสามค่ะ เบิ้ลสี่สี่กับเก้าเก้า สามตัวสี่หางมีสี่เก้าห้าสี่เก้าหก สี่เก้าสามแล้วก็สี่สี่เก้าค่ะเน้นที่สองหางนะคะสำหรับสามตัว สี่เก้าสามกับสี่สี่เก้า แคป หน้าจอไปต่อกับ เลขล็อกหนองบัว เลขล็อกหนองบัว หลุดไปค่ะสำหรับงวดนี้เนาะ ไอ้สองสองออกหนึ่งหนึ่ง เลขติดเบิ้ล งวดนี้ก็ยังมาแนวทางเดิมเนาะสองสอง เผื่อมาเผื่อมาเผื่อเฮงเนาะกับเลขลาวพัฒนา ของเลขล็อกหนองบัววิ่งรูดเพิ่นให้มามีสองกับศูนย์ สองตัวหกหางมีสองเก้าสองแปดสองเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ เน้นที่สี่หางมีสองเก้ากับสองเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลสองสองกับศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางศูนย์สองเก้าศูนย์สองแปดศูนย์สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์สองกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์กับล็อกหนองบัวขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าเด้อค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับแทนเซียนๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี นอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ